สวัสดีค่ะ ไข่น้ำจาก Master Certified Used Car รถมือสองคุณภาพที่คุณวางใจสาขาภูเก็ตนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไข่น้ำจะพาไปชมนะคะ รถที่ผ่อนน้อยนะคะ แล้วก็ออกรถเพียงแค่ สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ก่อนจะไปชมนะคะ
Wow.
ขออนุญาตแนะนำโชว์รูมนิดนึง โชว์รูมของเรานะคะ จะเป็นศูนย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ตรงบายพาสฝั่งขาออกก่อนถึงปั๊มปตทค่ะ และนะคะเรายังมีศูนย์บริการ เอ็ม เอ็ม เอส Boss นะคะ ซึ่งให้ลูกค้าเนี่ยแวะเข้ามา service ได้เลยค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่า Toyota Vios เนี่ยเป็นตัวที่ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ออปชันไม่ยุ่งยากนะคะ เน้นการใช้งานเครื่องถึกทนสุดๆค่ะลูกค้า สำหรับโปรออกรถในตอนนี้นะคะ ก็คือจ่ายแค่ สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนเบาๆค่ะ คันนี้ลูกค้าผ่อนแค่ ห้าพันเก้าร้อย นิดๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตเนี่ยสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ เรานะคะก็ยังแถมประกันภัยให้ด้วยนะคะ และเรานะคะก็ยังแถมแพ็กเกจนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีกหนึ่งครั้งค่ะ เป็นยังไงคะลูกค้า ถ้าชอบนะคะ สามารถโทรหาไข่น้ำได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด ห้า สาม หก หก ศูนย์ และเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก แปด แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ และลูกค้านะคะที่อยากจะเข้ามาชมรถจริงนะคะ แวะเข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าจะโทรมาปรึกษาเคสก็ยินดีค่ะสำหรับวันนี้ไข่น้ำก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะเป็นรถคันไหนฝากติดตามด้วย สวัสดีค่ะ